หยุดพัก ตอนที่ฉันยังเด็ก มีเกมยอดนิยมที่เราเล่นกันบนสนามเด็กเล่นชื่อว่า วิ่งไล่จับ คุณคงเคยเล่นแน่นอน ผู้เล่นคนหนึ่งต้องวิ่งไล่จับผู้เล่นคนอื่นๆ และเมื่อใครถูกจับได้ คนนั้นก็จะต้องกลายมาเป็นผู้ไล่จับ ซึ่งมีเพียงหนทางเดียวที่จะหนีได้ นั่นก็คือ วิ่ง โชคดีสำหรับเราที่เราสามารถร้องว่าขอเวลานอกได้ทุกเมื่อ เพื่อหยุดเกมชั่วคราว และได้พักผ่อนหอบหายใจ คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกไล่ล่าหรือไม่ คุณเคยถูกสถานการณ์ต่างๆกดดันคุณหรือไม่ เช่น ความกลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ ภัยคุกคามของความสัมพันธ์ ความยากลำบากทางการเงิน หรือปัญหาสุขภาพ เราทุกคนล้วนมีผู้ไล่ล่า และสิ่งที่ทำให้เราเครียดของตัวเอง แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้า คุณมีความสามารถที่จะหลุดพ้นจากความเครียดที่เกิดจากสถานการณ์ของคุณได้ แล้วจะเป็นไปได้อย่างไร ก็ด้วยการกล่าวว่า หยุด โดยร้องว่าขอเวลานอก ด้วยการร้องขอพระองค์ ผู้ช่วยให้คุณหอบหายใจได้ คุณรู้หรือไม่ว่าคำว่าเสลา ซึ่งมักแปลว่าหยุด ปรากฏมากกว่า 70 ครั้งในพระธรรมสดุดี แล้วถ้าเราสามารถหยุดได้สักวันละ2 ครั้งล่ะ จะเป็นอย่างไร พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติ ดูอิสยาห์บทที่ 9 ข้อ 6 พระองค์ทรงเป็นผู้ทำให้ฝนหยุด คลื่นลมสงบ และนำความสงบมาสู่ทุกพายุ ดูมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 22 ถึง 32 คุณสามารถทูลกับพระองค์ และเปิดใจต่อพระองค์ได้ทุกเมื่อ นำปัญหาของคุณมาหาพระองค์ และรับสันติสุขของพระองค์ สันติสุขที่เกินความเข้าใจ ฉันขอประกาศว่า สันติสุขของพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจทั้งปวง จะคุ้มครองใจและความคิดของคุณ โดยทางพระเยซูคริสต์ จากพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 7 สันติสุขของพระองค์พร้อมสำหรับคุณแล้ว คุณจะผ่านทุกสถานการณ์ด้วยความมั่นใจ เพราะพระยาเวห์องค์เจ้านาย คือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการหันกลับและการหยุดนิ่ง เจ้าทั้งหลายจะรอด การเงียบสงบและการไว้วางใจจะเป็นกำลังของเจ้า อิสยาห์บทที่ 30 ข้อ 15 จงหยุดพักหายใจอยู่ในที่ประทับของพระองค์ แล้วจงออกไปจากที่นั่นโดยปราศจากความเครียดและความกดดันทั้งปวง คุณคือการอัศจรรย์